สวัสดีครับ วันนี้จะนำเสนอวิธีการ Export ไฟล์ .dgs นะครับ ระบบจำหน่าย 33 kV Form จากระบบ GIS Phase 2 นะครับ เราก็เข้าไปเปิด Internet Explorer นะครับ แล้วก็ เข้าไปตามลิงก์ http นะครับ gis3.pea.co.th/pa website นะครับ
ในนี้บอก E2 นะ E2 มันเป็น
สำหรับการเข้าไป Export ไฟล์ก็ต้องเข้าไปในระบบประยุกต์บน Citrix Server ครับ Username แล้วก็ Password ก็ขอได้ที่แผนกแผนที่นะครับ ล็อกอินอีกครั้ง แล้วก็ใส่ Username อีกครั้งนึงครับ
ผมจะลาต่อสถานี54ครับ
ครับ เราจะเข้าโหมด Export ก็เข้า GIS Data Maintenance ก็ได้นะครับ จริงๆในการ Export ไฟล์นะครับ ก็ไม่ควรจะเปิด หน้าต่างอื่นเยอะมากนะครับ เพราะว่ามันจะแปลงช้า ปัจจุบัน GIS Phase 2 ของเราก็มีระบบจำหน่าย 33 kV ทั่วทั้งเขตแล้วนะครับ สามารถแปลงได้ ทีนี้เราก็ต้องไปหา เครื่องมือที่จะแปลงนะครับ ก็กด ปุ่มเครื่องมือเปิดปิด toolbar ก่อนนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเปิดปิด toolbar ทั้งหมด ก็คลิกเข้าไปนะครับ ช้านิดนึง เนื่องจากว่านะครับ ทีนี้ก็ ไอ้พวกตัวอื่นๆเนี่ยก็เป็นโปรแกรมในการเขียนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าสำหรับ การจะ Export ไฟล์ก็เข้ามาที่งานวิเคราะห์ข้อมูล Network Analysis นะครับ NA นะครับ งานวิเคราะห์ข้อมูล NA นะครับ NA คลิกเลือก Network Analysis and Powerful Model Link นะครับ ตัวนี้ปุ๊บ ก็จะปรากฏแถบ Toolbar ของ Network Analysis ตัวอื่นผมก็ปิดไปก่อน เดี๋ยวจะนะครับ ตัวนี้ก็จะมีให้เลือกนะครับ เราสามารถทั้ง Export ระบบ สายส่ง ระบบจำหน่าย ระบบจำหน่ายแรงต่ำได้ทั้งหมด แต่ตอนนี้เราจะนำระบบจำหน่าย 33 อย่างเดียวนะครับ Export อย่างเดียว ก็เลือกที่ระบบจำหน่าย 33 อ้าว แฮง M นะครับ ระบบจำหน่าย ก็จะปรากฏ หน้าต่างนะครับ Export Network ระบบจำหน่ายมีให้เลือกนะครับ ตอนนี้เราก็มีสถานีทุกสับในระบบในเขตตอง3เราแล้ว ผมจะดำเนินการแปลงไฟล์ในพื้นที่โซนล่างนะครับ ไปที่บางลาง
เป็นยางก็ได้เพราะว่ามันก็รวมๆมาก
เอายะลาหนึ่งนะครับยะลาหนึ่ง คือเราสามารถเลือกทีละทั้งสับก็ได้นะครับ
ส่ง 103 kV แล้วก็ตั้งสับตรงนั้นแทน
ถ้า ครับยกตัวอย่างสถานีบ้านพรุนะครับ เอาระบบจำหน่ายบ้านพรุ feeder 1นะครับ อันนี้เราก็เลือกแล้ว นะครับ บ้านพรุ feeder 1ถ้าจะเอากลับก็ติ๊กกลับมา ติ๊กนี่ก็ติ๊กกลับมานะครับหรือทั้งสถานีก็ได้ นะมันจะเข้ามาทั้งสถานี แต่มันจะช้านะครับ ทีนี้ก็ผมจะเอากลับ เอาบ้านพรุ feeder 1อย่างเดียวนะครับ ตอนนี้ พอเราเข้าปุ๊บเราก็มาเลือกนะครับ การตั้งค่าภาระโหลดก็คือหมายถึงว่าการตั้งการใช้พลังงานของหม้อแปลงแต่ละลูกนะครับ ปัจจุบันนี้เรายังไม่สามารถดึงจากระบบ SCADA ได้ จริงๆเราก็เลือกสามารถดึงจาก SCADA หรือ ISU ISU นี่ดึงจาก billing ระบบ billing นะครับ แต่ เอาแบบกำหนดเองก็คือตาม QVA นะครับกำหนด power factor 0.7 0.87 นะครับ DF นี่ไม่ต้องนะครับ ปกติแล้วนี่ครับ power factor จะอยู่ที่ประมาณ 0.875 นะครับ โดยทั่วไปของโหลดทีนี้ซอสเนี่ย โดยเฉลี่ย 34 kV จะอยู่ที่แรงดันประมาณ 1.03 per unit นะครับ ค่าข้อมูล R1x1 R0x0 นี่ยังไม่ต้องใส่นะครับ เพราะว่าเราต้องเอาค่า driving point มาใส่เพื่อจะ run fault นะครับแต่นี้เราจะเอาไป run พวก เราสามารถไปใส่ทีหลังได้นะครับ แล้วก็ด้านล่างก็เป็น export for DIgSILENT นะครับ โปรแกรม DIgSILENT สำคัญที่สุดก็คือตรงนี้นะครับ browse ก็คือว่าจะเอาไปเซฟไว้ที่ไหนนะครับ เนื่องจากว่า GS เนี่ยมันจะดึงเข้าไปในเซิร์ฟเวอร์ของเขานะครับ แต่ถ้าเราจะ export เข้ามาเครื่องของเราก็ต้องไปเลือก ให้ถูกดิสนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็น disk U นี่ครับเป็นของเรา นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อนะครับ BPR 01แล้วก็เซฟนะครับ อันนี้ QA QC ก็คือจะตรวจสอบ error นะครับ ที่อยู่ในระบบว่า สายเชื่อมกันไหมโหลดมีค่าภาระหรือไม่นะครับ แต่เราค่อยไปแก้ใน DIgSILENT ก็ได้ ตรงนี้ผมจะข้ามไปเพื่อให้เร็วนะครับ ก็กด export เลย เนี่ยครับเขาก็จะถามอีกครั้งว่าคุณจะตรวจสอบก่อนหรือเปล่า เราไม่นะครับ เราไปแก้ใน DIgSILENT เลย ก็จะปรากฏหน้าต่างขึ้นมานะครับ ว่าอยู่ระหว่างการแปลง เราก็ไปกด speed คอยกด speed ถ้าจะให้เร็วที่สุดก็คือพยายามอย่าเปิดหน้าต่างอื่นนะครับ อินเทอร์เน็ตหน้าต่างอื่นเนี่ยมันจะทำให้ช้า
ดูได้แค่ว่ามีกี่ราย
ปัจจุบันนี้ก็สามารถแปลงทั้ง 115 ระบบจำหน่ายแรงต่ำก็ได้แล้วนะครับ แต่ว่าในพื้นที่โซนล่างเองเนี่ยมีแค่ระบบจำหน่าย 33 อย่างเดียว ของเดิมที่เราเคยรันอยู่นะครับ มันก็จะเป็นไฟล์ จากฐานข้อมูลของ GS Phase 1.5 นะครับ จะเป็นไฟล์นามสกุล export ออกมาจะเป็น .dat กลุ่มของ PSU นะครับ ซึ่งใน .dat กับ PSU เนี่ยเราจะต้องใช้ คู่กับพารามิเตอร์ที่เป็น .con
เอ๊ะ คืนนี้ทำแล้วเหรอ Access 2000
ครับในส่วนของ GS Phase 2 เนี่ย ตัวเดี๋ยวระหว่างรอนะครับ ผมก็จะอธิบายคร่าวๆว่า .dgs เนี่ยเขาจะ เวลาเรานำไปรันเนี่ย มันจะต้องคู่กับ .dz พารามิเตอร์นะครับ ฮะ
ปีนี้เปลี่ยนแล้ว
มี นะครับ ปัจจุบันเนี่ยเราใช้ ตัว PA Library นะครับ นะครับ .dz ในกรณีที่เราต้องการจะรันด้วยฐานข้อมูลของ GS Phase 2 ซึ่งแปลงออกมาเป็นไฟล์ .dgs นะครับ ต้องบอกกับ PA Library .dz ถ้าเป็นของดั้งเดิมเฟส 1.5 เนี่ย ซึ่งปัจจุบันอาจจะยังมีบางท่านใช้อยู่ ลักษณะของไฟล์ก็จะเป็น .dat นะครับ จาก GS Phase 1.5 นะครับ ซึ่งพารามิเตอร์ที่ใช้นี่ก็จะเป็น พารามิเตอร์ 33.con นะครับ ตัวนี้ก็เป็นจุดแตกต่างกันนิดนึง ต้องสังเกตแล้วก็จำไว้นะครับกรณีที่จะไปรัน
รายชั่วโมงไม่มี แต่รหัสเปลี่ยนมาแล้ว
นะครับ ข้อแตกต่างของ
เพราะผังสั่งการก็ยังเป็นรหัสเดิม
ระบบ GS Phase 1.5 แล้วก็เฟส2นะครับ
เพราะว่าเมื่อก่อนอ่ะ
ปัจจุบันนี้ก็เรา
507 เนี่ย
พยายามที่จะนำเฟส2มา
คือเรา
รันทั้งหมดนะครับ
แล้ว
เนื่องจากว่าเป็นข้อมูลที่
มา
อัปเดตที่สุดแล้วณตอนนี้นะครับ ขอบคุณครับ
เขาก็เลยพอตัวนี้03ใช่ไหม
ทีนี้ก็ต้องมา
ตัวนี้ใหม่ก็เลย
สังเกตว่าจะต้องค่อนข้างใช้เวลานานสักนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่ารายละเอียด ของระบบค่อนข้างจะเยอะของเฟส 1.5 ครับ
4 6โต๊ะทำงานที่โค้ดนี่เบอร์อะไร
Excellent ไม่มีนะ
พปต
สำหรับเวอร์ชันของ DIgSILENT ที่จะนำมาใช้
พ
กับ GS Phase 2 ได้นะต้องเป็นเวอร์ชัน
ทอทงต่อเต่า
14.0.523 นะครับ ตัวที่ลงไว้เนี่ยก็ควรจะเช็คดูอย่างตัวนี้นะครับ 14.0.512 นี่รันไม่ได้นะครับ รันได้เฉพาะเฟส 1.5 GS Phase 1.5 ส่วนหน้าตานี้ผมเปิดดูหน้าตาคร่าวๆให้ ระหว่างรอนะครับ เนี่ยหน้าตาของโปรแกรม
ถ้า Excel เวอร์ชันไม่รัน ใน dot เรื่องเก่าได้ไหม
ได้ ส่วน ถ้าเป็นเวอร์ชันใหม่ใหม่กว่าเนี่ยก็สามารถรันได้ทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเวอร์ชันไหน
เอาไปเลย
ไม่ว่าจะเป็นฐานข้อมูลของเฟสไหนนะครับ นะโปรแกรม DIgSILENT นี่ค่อนข้างจะ รองรับความ
ยังไม่มี
ไม่ได้แก้เลย
ยังไม่ได้เอาเข้าใช้งาน
ปกติเรารันเราก็สามารถเช็คระดับแรงดันได้นะครับ ว่ากรณีที่เราป้อนโหลดเข้ากับ ข้อมูลโหลดที่สถานีแล้วเนี่ย แรงดันปลายสายจะตกหรือไม่ ก็สามารถมาเปิดดูที่ปลายสายได้ครับ
มันควรจะได้รันไหม
รัน
ตกไหม ตกไหม
ตั้งโปรแกรมโอเค มาวันนั้นผมไปรันฟอนต์ อันนี้นะครับ ก็มาเช็คได้ว่าที่หน้าปลายสายของ feeder ดังกล่าวที่เรารันเนี่ย แรงดัน อยู่ที่เท่าไหร่ อันนี้ยังไม่ได้ป้อนค่าพารามิเตอร์เมื่อกี้ผมกด เดี๋ยวเช็ค ฮะ ตัวอื่นด้วย ฮะ เดี๋ยวขอปิดอันอื่นก่อนนะครับ เอาเป็นว่า กรณีที่เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวจะให้ไปดูลักษณะของไฟล์ นะครับ คือ สำคัญก็คือถ้าเกิดเราเลือก browse ไปตามไม่ได้ไปดูที่ browse นะครับ ไฟล์ที่เราดาวน์โหลดได้เนี่ยก็จะไปอยู่ในเครื่องของเซิร์ฟเวอร์ของ แผนกแผนที่ ทีนี้ เมื่อกี้ผมได้ไปเลือกไว้แล้วว่าให้มาอยู่ในไดดีเดนะครับ ไฟล์ที่เสร็จแล้วก็จะมีนามสกุลเป็น .dgs อันนี้ผมรันของนราธิวาสไว้แล้วครับ ก็อย่างเช่นเดียวกันถ้าบ้านพลุนี้เสร็จก็จะไฟล์ก็จะมาเข้าอยู่ในที่นี่ครับโอเค ยัง เดี๋ยว